ข้าวปลาแกะ สรุปว่าขายปลาหรือขายแกะเนี่ย
แล้วนี่แกจะเอาปลาอะไรดีอะ
อ๋อฉันว่าจะเอา ปลาทูเนี่ยอยากกินข้าวแมวเหมือนแกเลย
เนี่ยปลาได้ยังเนี่ย
เออแป๊บนึง
โอ้ชักช้าร้านนี่อะไรเนี่ยเร็ว
สั่งกับข้าวจ้า
รับอะไรดีครับ
เอาข้าวกะเพราหมูกรอบที่หนึ่งจ้ะ
ได้ครับรอแป๊บนึงนะ
ค่ะ เออแล้วนี่ลินไม่สั่งกับข้าวเหรอ
ไม่สั่งอ่ะพอดีว่าเราห่อข้าวมา
อ๋อ
นี่ไงเข็ม
โอ๊ย นี่ข้าวแมวนี่ลิน
ไม่นะมันเป็นข้าวคลุกปลาทูต่างหาก
แต่ที่บ้านฉันน่ะน้องแมวชอบกินมากเลยนะข้าวคลุกปลาทูเนี่ยกินทุกวันเลย
จริงเหรอเราก็ชอบกินมากเลยนะสงสัยชาติที่แล้วฉันน่าจะเกิดเป็นแมวอะถึงได้ชอบกินข้าวคลุกปลาทูแบบนี้
แล้วนี่ลินกินข้าวคลุกปลาทูแบบนี้ทุกวันลินไม่เบื่อเหรอ
ไม่เบื่อเลยนะจะให้กินทุกมื้อทุกวัน ทุกเดือนก็ได้เลย เราชอบกิน
โอ้ จ้า อุ้ยลินเงินเดือนฉันเข้าแล้วอ่ะของแกเข้าหรือยัง
ก็น่าจะเข้าแล้วแหละ พรุ่งนี้ฉันน่าจะเอาสมุดไปจ็อบดูนะ
มือถือแกเช็คไม่ได้เหรอ
พอดีว่ามันเป็นรุ่นนี้อ่ะ
โอ้ฉันว่าแกเอาเงินไปซื้อสมาร์ทโฟนใหม่ได้แล้วนะนี่มันยุคสมัยไหนแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้สมาร์ทโฟนแค่ไม่กี่พันเอง
ที่เขียนบอกว่าไม่กี่พันนะมันต้อง2,000 3,000 4,000 5,000อ่ะ แพงอ่ะฉันว่าฉันเก็บเงินไว้ดีกว่าเพราะว่าฉันต้องส่งเงินให้ที่บ้านด้วยอ่ะ
รุ่นนี้โทรได้อยู่เนาะ
โทรได้ปกติเลย
ฉันเคยใช้อยู่เคยเล่นเกมงู
อ๋อ
เออ งั้นตอนเย็นอ่ะเราไปกินหมูกระทะกันไหมไหนๆก็เงินเดือนออกแล้วอ่ะ
ไม่ดีกว่าเข็ม พอดีว่าฉันน่ะต้องส่งเงินให้ที่บ้านพอดีเห็นเขาบอกว่าพรุ่งนี้เขาจะลงมันอาลูกันอ่ะ
อ๋อ แต่แกไม่ไปจริงดิรอบก่อนที่ฉันเลี้ยงแกแกกินตั้งเยอะเลยนะแถมชมตลอดเลยว่าอร่อยมากอ่ะ
มันก็จริงอยู่แหละเข็มแต่ว่าถ้าให้เราไปจ่ายเองอ่ะมันก็ไม่ได้อ่ะค่าใช้จ่ายเราเยอะ
ไม่ไปจริงดิ
ไม่ไป
โอเค
กินข้าวคลุกปลาทูด้วยกันไหม
มาละ รอนานกันแล้วสิ ปลาร้านเฮียกรุบกรุบกรอบกรอบหอมอร่อยไม่เหมือนร้านคนอื่นเลยนะ
เฮียปลาเฮียมีแต่ก้างเอาแบบปลาที่แบบก้างน้อยๆหรือไม่มีเลยได้ไหม
ไม่มีหรอกร้านเฮียมีแต่ปลาแบบนี้แหละถ้าอยากกินปลาไม่มีก้างก็ไปซื้อปลาต้องโกกินโน่น
เฮียงั้นผมเอาปลาท่องโกะแล้วกัน
เอ๊ะร้านเฮียขายอาหารตามสั่งไม่ได้ขายน้ำเต้าหู้ปลาตั้งโกนะ
เอ้าเมื่อกี้เฮียบอกว่าไงนะ
อาหารตามสั่ง
ใช่เพื่อนผมอะก็สั่งไงปลาท่องโกะที่หนึ่ง
เอ๊ะจะกินกันไหมเนี่ยเองสองคนเนี่ยปลาทอดเนี่ย เรื่องเยอะจริงๆเลยกินเข้าไป
นี่แกะไม่เป็นปกติแฟนแกะให้
เมื่อกี้อะไรนะครับ
แกะไม่เป็นเหมือนกัน
อ๋อ
มันไม่ได้กินแล้วงั้นอ่ะ
เอา ข้าวกะเพราหมูกรอบที่หนึ่งค่ะ
มีแกะกินแกะดมไหม
อืมได้ได้
มันก็ดม
ลืมครับโทษที
ดม ดมนะสูตรข้าวไหม อื้อหืออร่อยจริงๆเลยกินข้าวปลาทอดทิพย์ แกะดิ
ปลาแกะจ้าปลาแกะ ทอดมาร้อนๆเลยนะจ๊ะ ปลานิลทอดปลาทูทอดก็มีจ้า พี่ เอาไหม เนี่ยเดี๋ยวฉันแกะให้เลย
ข้าวปลาแกะสรุปว่าขายปลาหรือขายแกะเนี่ย
ฉันขายปลาทอดจ้ะแต่ว่าพอดีว่าร้านอ่ะมีบริการแกะให้พร้อมทานนะจ๊ะ
อ๋อ บริการแกะให้ว่างั้น
จ้ะ
เออดีเลยได้ซื้อไปให้เมีย อย่างนั้นเอาปลาแกะสองตัว
ได้จ้ะสองตัวนี้ปลาทูสองตัวใช่ไหมจ๊ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นเอาปลานิลหนึ่งแล้วปลาทูหนึ่ง
อ๋อจ้ะแต่ถ้าลูกค้าเอาไปตัวเดียวมันเป็นปลาวันนะจ๊ะไม่ใช่ปลาทูละ
ขี้เล่นนะเนี่ยเราเนี่ย เออ แต่ว่าราคามันเท่ากันไหมระหว่างปลานิลกับปลาทูเนี่ย
อ๋อไม่เท่าจ้ะอันนี้ถ้าเป็นปลาทูหนึ่งตัวก็20 บาทพร้อมข้าวแต่ถ้าเป็นปลานิลนี่ หนึ่งตัว35 บาทพร้อมข้าวเหมือนกันจ้ะ
อืมอ๋ออย่างนั้นก็เอาเนี่ยแหละเอาปลานิลกับปลาทูนั่นแหละ
จ้ะเดี๋ยวแกะให้เลยเนาะ
อืม
นี่จ้ะ
เท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด55 บาทจ้ะ
มี60
นี่จ้ะ นี่จ้ะเงินทอนขอบคุณนะจ๊ะ ปลาแกะทอดร้อนๆเลยจ้ากรอบๆเลยนะจ๊ะ ลูกค้าปลาทอดแกะฟรีจ้ะ
ปลาทอดแกะฟรีเหรอครับ
จ้ะเอาปลาอะไรดีจ๊ะ
เอาปลานี่ครับ
ปลานี้ไม่มีขายจ้ะมีแค่ปลานิลกับปลาทู
ก็ปลานิลนี่แหละครับ
อ๋อเอากี่ตัวดี
เอาตัวนึงครับ
เอาตัวหนึ่งเนาะ
นี่แต่ว่าแต่ปลาแกะนี่คือยังไงครับ
อ๋อหมายความว่าเดี๋ยวทางร้านอ่ะมีบริการแกะให้ฟรีพร้อมทานเลยอะจ้ะ
อ๋อพร้อมทานดีเลยครับมันก่อนเพิ่งเถียงกับเพื่อนมาเรื่องแกะปลานี่แหละ
อ๋อ
ครับผมเอาตัวหนึ่งแล้วกันครับ
งั้น จ้ะ ได้จ้ะแกะเลยเนาะ
แกะเลยครับ ฮัลโหลชีวา
เออฮัลโหล
เออเจอร้านข้าวปลาแกะแกะพร้อมทานเอาปะสักตัวหนึ่ง
เออเอาดิเฮ้ยเจอที่ไหนวะแชร์โลให้หน่อยดิ
เฮ้ยจะแชร์โลไม่ได้ดิไม่ได้เอาโทรศัพท์มา เอองั้นเดี๋ยว ซื้อไปให้ชิมสักคำสองคำแล้วกันนะ
ได้ได้ได้
อืม นี่แหละ
นี่จ้ะลูกค้าอันนี้น้ำจิ้มนี่จะราดหรือแยกดีจ๊ะ
ราดเลยแล้วกันครับ
ราดเลยเนาะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
เออไม่ได้หมายความว่ายกไปทั้งหมดให้ราดเฉยๆ
อ๋อให้ราดอ๋อโอเคขอโทษครับ แค่ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
เท่าไหร่ก็ได้จ้ะ
อืม แล้วมีช้อนไหมครับ
มีจ้ะ เอาไม่เอาพริกหน่อยเหรอ
ไม่เอาไม่กินพริกครับกินน้ำปลาก็พอแล้วครับ
ได้จ้ะ นี่จ้ะ
อืมกินเลยนะครับ
ชิมเลยจ้ะ
นี่แล้วกันคำโตโต ไปแล้วกันครับ
อ๋อไปแล้วเหรอเอาไม่กินต่อหน้าแม่ค้าหน่อยเหรอ
ไปแล้ว อ๋ออยากให้อ๋ออืม
อ๋อ
อืมอร่อยครับ
อร่อยเนาะ
ครับเดี๋ยวมาซื้อใหม่
เงินน่ะเงิน
อ๋อเงินลืม
โอ้โห
อืม
กินของแม่ค้าแล้วยังไม่จ่าย
มันอร่อยเกินครับ
อ๋อโอเคขอบใจนะ
ไปแล้วครับ ครับครับ
จ้ะ จ่าย
ริ น
ฮะ
ก็ว่าอยู่ฉันไปหาที่ห้องก็หาไม่เจอโทรไปแกก็ไม่รับ
อ๋อพอดีว่าฉันน่ะรีบออกมาขายของน่ะก็เลยลืมมือถือไว้ที่บ้าน
แล้วนี่แกมาขายของทำไมถึงไม่บอกฉันสักคำเลยล่ะ
ฉันก็ไม่ได้บอกใครเลยนะเข็ม ก็วันก่อนน่ะฉันเห็นว่ามีคนอยากกินปลาทอดแต่ว่าไม่อยากแกะ ฉันปิ๊งไอเดียน่ะก็เลย ลองมาทำขายดูอ่ะ
เหมือนฉันเลยฉันก็ไม่ชอบแกะปลาขี้เกียจอะก้างมันเยอะ
จริงเหรอ
อืม แล้วนี่ขายดีไหมอะ
ก็ขายได้เรื่อยๆเลยนะเข็มสงสัยคนส่วนใหญ่น่าจะไม่ชอบแกะปลานะ
จริง แล้วปลานี้มีแค่ไซส์เดียวเองเหรอ
ใช่นะพอดีว่าเราจะลองมาขายดูก่อน
อืม แต่ฉันว่าถ้าแกลองเอาปลาค้าไซส์ตัวเล็กตัวใหญ่มาขายก็น่าจะดีนะมีให้ลูกค้าเลือกด้วยฉันว่า ถ้ามาขายเงี้ยตึมเลยนะ
จริงเหรอ
อืม
เดี๋ยวไงเดี๋ยวถ้าขายดีแล้วก็เดี๋ยวฉันค่อยๆเพิ่มแล้วกันเนาะ
จ้ะ ไอเดียแกนี่น่าสนใจนะเดี๋ยวฉันน่ะจะไปแนะนำคนในแฟลตให้รู้หมดเลยจะได้มาช่วยอุดหนุน
จริง ขอบใจมากเลยนะแล้วนี่แกจะเอาปลาอะไรดีอ่ะ
อ๋อฉันว่าจะเอา ปลาทูเนี่ยอยากกินข้าวแมวเหมือนแกเลย
มันไม่ใช่ข้าวแมวนะเข็มมันเป็นข้าวคลุกปลาทูน่ะมันอร่อยมาก
อ๋อข้าวคลุกปลาทู
จ้ะไม่ใช่ข้าวแมวเนาะ
จ้ะ อ่า
แกะเลยไหม จ้ะนี่ฉันแถมหัวไปด้วย
ดีเลยฉันชอบกินตามัน
จริงเหรอ งั้นน้ำจิ้มนี่ราดหรือแยกดี
เอาแยกไปดีกว่า
ได้เลยจ้ะ
ไปกินที่หออ่ะ
นี่จ้ะ20 บาท
ไปรวยๆนะ
จ้าขอบใจนะ